My Life is Journey อยุธยาที่ฉันไม่รู้จัก ตามรอยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
สวัสดีครับ พบกับรายการ My Life is Journey นะครับเพราะชีวิตคือการเดินทางนะครับ
Eat Journey ครับ ครับผม
วันนี้นะครับผมกับแอนโทนีก็อยู่ในที่วัดวรเชษฐารามนะครับ
ครับผม
ซึ่งวันนี้นะครับ อี พี นี้เราก็จะมาตามรอย
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
นะครับ
ครับ
ตอนช่วงที่ท่านสวรรคตนะครับ แล้วก็นักประวัติศาสตร์นะครับ ก็มีข้อถกเถียงกันนะครับว่า สถานที่เผาพระศพของ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
เนี่ย เป็นที่ไหนกันแน่นะครับ
ครับผม
ระหว่างวัดวรเชษฐารามที่นี่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
กับวัดวรเชษฐ์นอกเขตเมืองนะครับผมข้อถกเถียงประวัติศาสตร์นะครับ ก็นักประวัติศาสตร์ก็แบ่งเป็นสองฝ่ายนะครับ แต่วันนี้นะครับ อี พี เนี้ยเราก็จะพามาดูทั้งสองวัดเลยใช่ไหมครับคุณแอนโทนีนะครับผมแล้วก็พูดถึงวัดวรเชษฐารามที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ก็ด้านในนะครับก็มีพระพุทธรูป ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุด และมีเป็นพระพุทธรูปที่องค์เดียวนะครับ ที่มีรอยยิ้มที่สวยที่สุดนะครับผม
ในอยุธยานะครับ
ในอยุธยาเลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปดูกันด้านในนะครับผมไปไปดูกันครับ
ได้ครับ
เหตุการณ์ตามพระราชพงศาวดาร ระบุว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงเสด็จสวรรคตในวันจันทร์ เดือนหกขึ้นแปดค่ำปีมะเสง จุลศักราช เก้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันนะครับก็มีข้อถกเถียงกันระหว่าง นักประวัติศาสตร์ทั้งสองฝั่งนะครับ บางก็ว่าท่านสวรรคตที่เมืองเวียงแหง กับอีกฝ่าย ได้ระบุไว้ว่า ท่านสวรรคตที่เมืองหาง ก็ยังเป็นข้อถกเถียงกัน ว่าท่านสวรรคตที่ใดกันแน่ เช่นเดียวกับอาการพระประชวร ที่มีข้อถกเถียงกันในหลายฝ่าย ว่า สาเหตุการสวรรคตท่านประชวรจากโรคใดกันแน่ บางก็ว่าทรงประชวรจากอาการฝีที่พระนราช บางส่วนก็ลงความเห็นว่า ท่านสวรรคตจากโรคไข้ป่า สำหรับวัดวรเชษฐารามนะครับ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของพระราชวังโบราณในเขตกำแพงเมืองพระนครศรีอยุธยา จากการสันนิษฐานข้อมูลทางประวัติศาสตร์นะครับ พบว่าสมเด็จพระเอกาทศรสโปรดให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก วัด ที่มีความหมายว่าพี่ชายผู้เป็นที่รัก หลักฐานในเอกสาร พระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจัตุมาศเจิม ได้ระบุไว้ว่า สมเด็จพระเอกาทศรสได้โปรดให้สร้างวัดวรเชษฐารามขึ้น โปรดให้สร้างพระพุทธรูป มหาเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ กุฏิ กำแพงล้อมรอบ และทรงนิมนต์พระสงฆ์อรัญวาสี หรือพระสายวัดป่ามาเป็นเจ้าวาดวัดแห่งนี้ สำหรับเอกสารคำให้การคุณหลวงหาวัดระบุไว้ว่า สมเด็จพระเอกาทศรสทรงสร้างวัดไว้ที่สวนฉลองพระองค์พระเชษฐา เรียกว่าวัดวรเชษฐาราม ส่วนเอกสารคำให้การชาวกรุงเก่า ได้ระบุเกี่ยวกับวัดวรเชษฐารามไว้ว่า เมื่อสมเด็จพระเอกาทศรสทรงขึ้นครองราชย์ได้โปรดให้ทำพระเมรุถวายพระเพลิงสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จากนั้นได้ทรงสร้างวัดอุทิศพระราชกุศลถวายพระเชษฐาธิราช พระราชทานนามว่าวัดวรเชษฐ์
ภายในโบสถ์นะครับ เราเข้ามาแล้วตอนนี้เราก็เห็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ ท่านทรงแย้มพระสรวล ดูแลงดงามมากครับ
ครับหลังจากที่ผมไหว้พระพุทธรูปพระประธานที่มีรอยยิ้มที่สวยที่สุดในอยุธยา รู้สึกขนลุกมากครับวันนี้สัมผัสพลังศักดิ์สิทธิ์มากครับที่นี่ อ่าคุณเบสผมจะขอความรู้ให้กับคนท่านผู้ชมหน่อยนะครับว่า เวลาเราไปเที่ยวที่เป็นโบราณสถานหรือวัดที่เป็นวัดโบราณเราสามารถจะแยกวิหารกับโบสถ์ได้ยังไงครับ
ก็จุดสังเกตนะครับ ให้สังเกตที่เสมานะครับ ถ้ามีใบเสมานะครับ ตั้งอยู่บริเวณสิ่งก่อสร้างนะครับ ให้สันนิษฐานได้เลยว่าตรงนี้เป็นโบสถ์นะครับผม
อ๋อเสมาจะเป็น
นะครับ เสมาจะเป็น
ลักษณะแบบนี้นะครับ
ใช่เสมาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เสมาที่จะเห็นนะครับ ก็จะมีเสมารอบๆโบสถ์นะครับ ถ้าเราไปที่วัดแถวกรุงศรีอยุธยานะครับ เราก็จะเห็นนะครับ อย่างโบสถ์เก่าๆเนี่ยก็จะมีใบเสมาอยู่ล้อมรอบนะครับ แสดงว่าตรงนั้นน่ะเป็นโบสถ์เก่า
จุดตรงนี้ก็จะมีพระประธานเหมือนกันนะฮะสันนิษฐานว่าอันนี้คือวิหารนะครับเมื่อกี้เป็นโบสถ์แต่อันนี้คือวิหาร
ครับ
จะเห็นว่าเจดีย์ประธานด้านหลังนะครับ เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำตามแบบศิลปะแบบสุโขทัย และพระพุทธรูปที่เราเห็นในพระวิหารนี้นะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ แต่ท่านจะไม่ทรงแย้มพระสรวลหรือยิ้มนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกับบริเวณด้านในพระอุโบสถ ที่แห่งนี้นะครับ ก็มีนักวิชาการบางส่วนลงความเห็น ว่าอาจจะเคยเป็นที่พระราชทานเพลิงศพ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช แต่ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับ จนถึงปัจจุบัน
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงนะครับ เจดีย์นะครับ ทรงระฆังคว่ำ ซึ่งมีความเชื่อว่าเก็บพระบรมอัฐิของ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชไว้นะครับ
ซึ่งวันนี้เราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาไหว้และก็สักการะพระบรมอัฐิท่านนะครับ ถึงแม้ว่าประวัติศาสตร์ยังเป็นข้อถกเถียงกันนะครับว่า
ครับผม
เป็นวัดวรเชษฐ์ไหนกันแน่นะครับ แต่ว่าท่านได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศไทยของเรานะครับ ในการที่กู้เอกราช ในการที่รักษาผืนแผ่นดินให้ลูกหลานของปวงชนชาวไทย
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความงดงามนะครับ แล้วพระอัฐิของท่านด้านในพระเจดีย์ตรงนี้ครับเราก็กำลังจะไปที่วัดวรเชษฐ์นอกกันนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราเดินทางไปวัดวรเชษฐ์นอกต่อ ซึ่งวัดเนี้ยมีความเชื่อนะครับว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อาจจะเป็นสถานที่ปลงพระบรมศพของสมเด็จพระเจ้านเรศวรมหาราชนะครับผม
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราลุย
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมแอนโทนีนะครับ อยู่กันที่วัดวรเชษฐ์นอกเมือง เดี๋ยวเราไปดูความยิ่งใหญ่ของวัดนี้กับประวัติศาสตร์พร้อมกันครับ
แล้วเราก็มาถึงวัดวรเชษฐ์นอกเกาะนะครับ มีการสันนิษฐานกันว่า มีการสร้างวัดแห่งนี้นะครับ ในสมัยอยุธยาตอนกลาง แล้วจึงมีการบูรณะปฏิสังขรณ์อีกครั้ง ในสมัยอยุธยาตอนปลาย วัดแห่งนี้นะครับ มีพระปรางขนาดใหญ่เป็นเจดีย์ประธาน โดยมีวิหารอยู่ทางทิศใต้ ร่วมกับเจดีย์ทรงระฆังขนาดใหญ่ ขณะที่อุโบสถอยู่ด้านหลังพระประธาน มีเจดีย์อีกสององค์ คือเจดีย์ทรงปราสาท และเจดีย์ทรงระฆังขนาดเล็กอยู่ทางเหนือของปางประธาน จากคำให้การของชาวกรุงเก่าระบุว่า วัดวรเชษฐ์นอกเขตเมืองนั้น เคยเป็นที่ตั้งของค่ายพม่า เรียกว่าค่ายวัดวรเชษฐ์ ค่ายบ้านป้อม แต่ก็ยังมีข้อถกเถียงกันนะครับ ระหว่างวัดวรเชษฐาราม กับวัดวรเชษฐ์นอกเกาะเมือง วัดที่ไหนกันแน่ ที่เป็นวัดถวายพระเพลิง พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ที่ตอนนี้เราเข้ามาในโบสถ์แล้วนะครับ แล้วก็ในโบสถ์ตรงนี้นะครับ ผมก็ สร้างนะครับ สังเกตเห็นพระประธานนะครับ พระประธานเนี่ยสร้าง เหมือน เลียนแบบในศิลปะของ ทางพม่านะครับทางมอญซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าสี่ทิศนะครับผมสังเกตพระพุทธเจ้าสี่ทิศเป็นยังไงก็คือให้ดูที่วัดภูมินทร์จังหวัดน่านนะครับผมจะเห็นพระพุทธรูปนะครับ ตั้งเรียงทั้งสี่ทิศนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฐานของพระพุทธรูปนะครับ สี่ทิศเลย อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเค
ประวัติศาสตร์ก็เป็นเพียงประวัติศาสตร์เท่านั้นนะครับ บางอย่างก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ ผมแนะนำนะครับ ไม่ว่าประวัติศาสตร์จะเป็นยังไง พระองค์ท่านจะอยู่ในใจคนไทยเสมอ My Life is Journey พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ กดแชร์และกดติดตามพวกเราได้ที่ช่อง My Life is Journey.